ตอนนี้ก็เวลา ตีสามครึ่ง ไปแต่งตัวกัน
สวัสดีครับเราทัวร์ในซอยนะครับผมวันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าอะไร touring ใช่ไหม ไป รถมา มา
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ทะเบียนด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับ ถึงไหนแล้วเพื่อน
จะ ถึงโพนทองแล้วครับอีก
ตอนนี้เราก็
สิบแปดกิโลถึงที่หมายบ้านดงดิบ
บ้านดงดิบโพนทองตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่
ใช่ครับ พักแวะเข้าปั๊ม
แวะเข้าปั๊มเติมน้ำมัน
เข้าห้องน้ำ
เติมน้ำมันคน นี่ครับทีมงาน ใช่ <laughs> ดูเสื้อดูเสื้อ
รอบ
รถฆาตกร
ฆาตกรจริง
ๆดูรอบๆนะครับ
โอ้โหดู ดูแมง
ดูรถดิ
นะครับทีมงานทั้งหมดนะครับแต่บรรยากาศดีเนาะอีสาน อันนี้มาโซนอีสานเลยนะที่เราอยู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะประตูสู่อีสานแต่เนี่ยคืออีสานจริงเลย
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นยังไงครับ ออกจากนัดกันไว้สองทุ่ม ที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะสองทุ่มบวกสองชั่วโมงอ่ะครับ โคราชร้อยเอ็ด
ตอนแรกก็ว่าจะมาถึงไวกว่านี้ครับแม่งก็เจ็ดโมงเลยครับ
ครับยังไม่ถึงที่หมาย
ก็ยังไม่ถึงที่หมายอยู่ครับ
ออกมาตั้งแต่กี่ทุ่ม
ออกนัดกันไว้สองทุ่ม
ออกมาตั้งแต่หกโมงเย็นไม่ใช่เนี่ย
สองสองสองทุ่มบวก บวกอ่ะ บวกอีกสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้คู่คู่กรณีผมก็เต็มหมวกหมดเลย
เหี้ยการคาดหมายไอ้เหี้ยเอ้ย จนหมา น้องหมาน้อยเจ้ามายืนดีนะรถไม่ล้มเนาะเรา
หักลงมาไอ้ตัวดำก็อยู่
เออแต่ดีนะแม่งไม่ล้มนะ ไปไปกันต่อ ไม่มีอะไรครับไปกันต่อครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ถ้าได้นอนนี่อยู่เดี๋ยวรั่วแล้ว
แลกบัตรเข้างาน
แลกบัตรนะครับผม
ไม่ได้นอนกันเลย
ตอนนี้เราก็อ่าทีมงานนะครับแลกบัตรเข้างาน ก็มาถึงงานกันแล้วครับผม เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ชนหมาครับ
ทำอะไรนะ
ชนหมาหมาตัดหน้าครับ
แต่ดีนะเราไม่ล้มเนาะ ตอนนั้นอ่ะคือ กูกูกูเตรียมท่านอนละกูเตรียมท่ากลิ้งลงละตอนนั้นอ่ะเชื่อไหม ไปไม่มีอะไรเที่ยวกันต่อนะสรุปตอนเข้ามาเราเข้าไปทางไหน
เข้าผิดทาง
เข้าผิดทาง
เข้าทางพิเศษที่สุดของเดอะแก๊ง
แต่ก็ไม่ใช่แค่พวกเรานะ
ใช่
พวกอื่นก็เข้า
ผู้คนมากมาย
ใช่
ที่มาที่หลังเราเนี่ย
ใช่
ก็ประตูทางเข้ามีสองทางถูกป่ะ
ก็ประตูก็ป้ายโรงเรียนอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ป้ายอยู่ฝั่งนู้น
ใช่โอ้โหไอ้ตุ้ยไอ้เหี้ยกูจะเก็บไปเซ็นเซอร์ไอ้สัส
คำยาวนะ
นี่ จริงมันต้องเข้าตรงนี้ เข้ามาตรงนี้แล้วก็
เราคืน
มันลงทะเบียนตรงนี้
มันเป็นแบบตูด
กี่โมงละตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งแบบครึ่งเลยอ่ะ
ใช่
เช้าเช้าเลยอ่ะ
แน่นอนทั้งวันด้วย
แล้ว มึงจะอยู่ถึงกลางคืนไหม
ถึงเที่ยงพออย่าไปอยู่ถึงดึก เชื่อดิ
ไอ้เหี้ยแปดโมงแปดโมงมึงมึงใส่แล้วอ่ะมึงจะอยู่ถึงตอนกลางคืนไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ฮะ
อยู่แค่เที่ยงพอ ไม่นอน
จิ๋ว จิ๋วมึงอยู่ถึงกลางคืนไหมเนี่ย ถึงสายตาแบบถึง
กับรุ่นน้อง
ทีมงานทีมงาน
กับกำแพงด้วยไง
ไถ่อันนั้น เออ
ตังหลอกขาวแล้วยังไม่ได้อยู่ไปหมด
ไอ้กูจะกลายเป็นไงกะเพราเถื่อน จิ๋วกินกะเพราเถื่อนเหรอกะเพราเถื่อนเหรอ ได้อะไรกิน
ผัดกะเพราหมูครับ
ผัดกะเพราครับผมมีกะเพรา
จะเป็นกะเพรา
ไข่ดาว
หน้าดิ หน้าหน้าทำตีนตรงนี้
เนี่ยกูรู้นะเว้ยกูจะบอกว่าไอ้นี่ไอ้จิ๋วเว้ยเพื่อนมึงกับปายเพื่อนไอ้อันเพื่อนตุ้ยเพื่อน ไอ้นี่ใคร ใคร
ใครอ่ะ
มึงใคร
จริงจังไหม
อ่ะ
หน้าเว้ยจริงจังจริงโจ้
เสมอตันหนึ่งหนึ่งต่อเวลาจะตีไหม
ต่อ มา
มึงมึงมึงเตะหนึ่งทีกูเตะสองทีเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ไอ้สี
ต่อเวลาก็ตี
ไอ้สีต่อไปแล้วหกหมา
มันไม่ใช่ลูกกู
กูให้แม่ของเพื่อนกูไม่ได้ทำของไอ้สี
มันไม่ใช่ลูกกูนะ
เขาบอกเขาบอกพ่อจานไม่พอเขาบอก
ไม่มุกไปแล้วเนี่ยอีแพคี
ไอ้นี่มันหนังเรื่องอะไรวะหนังเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวแตก
เออหัวจะแตกไอ้เอ้ย ไปเอา
ป้ามาเนี่ยเดี๋ยวออกมาหน้าเวทีทะเลาะกูหน่อยนะแป๊บนึง
อ้าวว่างแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หลายทีแล้วนะ
เขาบอกเขาบอกพ่อการไม่พออ่ะ
มันไม่ใช่ลูกกู
กูบอกพวกมึงแล้วอย่าแต่เช้ากูบอกพวกมึงแล้วกูเตือนพวกมึงแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ลูกกูกูจะบอกสนาย
เออว่าเราไปเราไปดูเขา
เราไปดูงานรถเก่ากันดีกว่า
งานรถเก่าดีกว่าเฮ้ยเอาอันนั้นให้ตะกร้อกูดิ ไป
มีแต่ เราจะเป็นงานประกวด
ว่าไงเสียยูแม่งแต่งตัวสไตล์คือเสียยูซะด้วยนะ
มันมีประกวดทั้งรถเก่าและรถใหม่
ใช่ เป็นไงเพื่อน
ผมพาไปชม
ไป พี่เสใส่ใคร
อันนี้จะเป็นโซนของ อ่าเวฟร้อยสิบไอแต่งวัยรุ่นอินโดนะครับ ตอนนี้กำลังเช็ดรถ เตรียม โชว์อย่างเต็มระบบ
โอเคทำอะไรอ่ะ
เช็ดรถครับเอารถมาประกวด
รถเองเหรอ
รถพี่เขา
เอา คักเอาเหลาบนเป็นตุ้ม
นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้เป็นโซนรถเก่า
อะไรวะเสียยู รถเก่าเหรอ
เป็นโซนรถเก่า
เออ
ก็แบบใสแบบ
ร้อยสิบไอเพลงครับอยู่กับรถก่อนนะ
ดีม
ใช่
ครับยิ้มหวานๆครับยิ้ม
ดีมคุรุ
เออ
ดีมคุรุสี่เจ็ดสิบพวกนี้
สวยๆ พร้อมแล้วหนึ่ง
ใช่
เต็มระบบทุกคันบอกเลย
นะครับชื่อพี่เจี๊ยบนะครับผม พี่ชื่ออะไรครับ
เจี๊ยบครับ
อ้าว
เจี๊ยบเจี๊ยบจริงด้วย
ครับ
ครับ
ครับผมขอให้ประกวดได้ที่หนึ่งนะพี่
ไม่มีประกวดครับ
อันนี้เอาอันนี้เขาเขาเรียงกันทำไมเนี่ย
นี่
ถ่ายรูปสวยงามเนี่ยครับประกวดไม่ได้จะมีดราม่า
อ้าว จริงเหรอ อ๋ออันนี้คือน้ำมันเนาะ
อีแปดห้าครับ
อี แปดห้า
มีสเต็ปอีเป็นห้าด้วยครับพี่น้องเออ
เหรอ อีแปดห้า
เก่าจริงป่ะเนี่ย
อย่านะ อย่าเล่นกับรถเก่านะผมบอกก่อน
เหรอ
คาบูนะครับ
อย่าเล่นกับรถเก่าอ่ะ
ไปสัมภาษณ์หน่อย
เอ พี ไอ เหรอ
อ่ะกะกะผมบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับรถเก่าแค่นั้นเอง คุณเห็นรถเก่าแบบนี้คุณอย่าเล่นกับมันนะ อ่ะตอนนี้ตอนนี้มาดูโซนร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านะครับ เออ อันนี้อันนี้ไปอันนี้มันร้อยยี่สิบห้าคือร้อยยี่สิบห้าเลยใช่ไหม
ใช่ร้อยยี่สิบห้า
อันนี้คืออ๋อเขาคือ คือเขาสมมติว่าเขาจะแบ่งแยกใช่ไหมว่าอันนี้เป็นโซนร้อยยี่สิบห้าแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนโซน
ใช่ ตัวนี้จะเป็นโซนร้อยสิบ
ร้อยสิบ เราช่องที่สองล่ะ
อันนี้ก็ร้อยสิบเหมือนกันข้างหน้าข้างหน้าเป็นดีมดีมซุปเปอร์ครับ
อ๋อร้อยสิบเหมือนกัน ดีม ไม่แล้วข้างหน้าสุดนู่นล่ะ
อันนี้จะเป็นรถสายรถเก่าสายดีมเหมือนกันใช่ปะ
อ๋อสายรถเก่า
อันนี้ก็เป็นดีมเหมือนกัน
อ๋อดีมคุรุ
พวกดีมคุรุ
เอ้าแล้วดีมดีมคุรุกับดีมธรรมดามันต่างกันยังไง
ต่างกันเพราะอ่า ดีมคุรุจะเป็นดีมสายเก่า
อ่า
ดีมยุคเก่าเป็นดีมแบบว่า
อ่า
ดีมอ่าจะพูดยังไงในสมัยแบบว่า ยุคครูสมัยก่อน
อ่า
ครูจะใช้เน้นใช้ดีมครู
อ๋อ
รถไปบ้านรถไปบ้าน
บทบ้านๆเก่าๆอืม
อ่าใช่รถไปบ้าน เน้นแบบใช้กับเก่าๆแล้วพอมากลับมายุคนี้ทรงมันสวย
อ่า อ๋อ
มันฮิต
แล้วเขาก็มาแต่งอ๋อ
เรามาทำสวยอ่า มาเป็นมีรุ่นอินโดสวยเนี่ยมันก็เหมือนโซนนั้นอะ
อ๋อ เออ
โซนนั้นเป็นโซนของดีมครู
เออ
จะสวย
เออ
ข้างหน้าจะเป็นพวกของ C ไป
อ๋อ
C เจ็ดสิบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า C เจ็ดสิบ C ร้อย
ก็จะแบ่งโซนไปเรื่อยนะ
ใช่
ขอขอขอครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ประกวด ประกวดอะไรครับเนี่ย
ประกวดสายฮาครับ
ประกวดสายฮา
สายฮา
โอ้โหอันนี้แต่งเป็นธีมอะไร
เป็นอเวนเจอร์ครับ
อเวนเจอร์อ๋ออันนี้อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ขอนแก่นกันวันครับ
อ๋อครับผมผมอยู่โคราชครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันนะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันหน้าเวทีนะมุมซ้ายอ๋อครับผมเฮ้ยมึงมีสติกเกอร์ให้พี่เขาไหมวะ ผม
นี่เอาให้พี่เขาหน่อย
มีไหมเอาให้ให้พี่เขาหน่อย
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ฝาก
ที่เตรียมมาหมื่น
ลูก้าออนทัวร์ใช่ไหมพี่
ครับผม
ลูก้าออนทัวร์ขอนแก่น
อยู่กันนวลขอนแก่น แมนบ่อ้าย
อาจจะได้
อ๋อ
รอนะใครสนใจเพจนะทักทักมาหาผมเดี๋ยวผมส่งไปให้
เฮ้ย
อ่าสดด้วยรอรอชมครับ
เอาแล้วทำไมต้องผ่านอันวะ
อ่าผมเช็คของก่อน
ขอบคุณนะพี่
ครับผมก็เจอครับผมครับ
ครับ
เนี่ยดิมดิมใส่แดงมาไปกับบ้านสีก่อนอ่ะนี่เป็นมาครั้งแรก